กัมพูชาน่ะสามารถชูภาพว่าเราเป็นผู้ส่งออกข้าวรายสำคัญระดับโลกด้วยตนเองได้ไม่ต้องผ่านไทยก็ทำได้ แต่ทำไมมันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้น แล้วถ้าไม่ขายให้ไทย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในมุมของชาวกัมพูชานะครับว่าผลิตข้าวได้อย่างมากมายเพียงพอในประเทศอยู่แล้วแล้วก็เอาไปส่งออกอีก แล้วทำไมต้องให้ไทยและให้ที่อื่นไม่ได้เหรอ โดยมีความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่า มันอารมณ์เหมือนเจ้าของสวนผลไม้ที่เอาส้มไปให้โรงงานเขาคั้นเป็นน้ำส้ม แล้วก็ติดฉลากน้ำส้มยี่ห้อ เอ แล้วก็ขายได้กำไรงาม แต่เจ้าของสวนน่ะได้แค่ค่าแรงเก็บส้มเท่านั้น อันนี้คือการเปรียบเปรยนะครับในความคิดเห็นหนึ่ง เขาก็บอกนะครับว่า ผมมองว่าสิ่งที่ไทยทำน่ะไทยเอาไปทำแล้วต่อยอด ไม่ได้ทำแค่มันเป็นข้าวออกมาอย่างเดียว เพราะไทยมีมาตรฐานโรงสีมาตรฐานสูง แล้วก็โครงข่ายการส่งออกที่เจ๋งกว่ากัมพูชาเยอะ ในจะตลาดที่กว้างนี่แหละคือคำตอบ พวกเขาแค่เอาข้าวจากกัมพูชาผ่านระบบของไทยไปไปทำให้ราคาสูงขึ้นได้ เขาขายในราคาที่สูงขึ้นได้ นี่แหละคือคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่ของเราทำได้แค่ ขายวัตถุดิบ กัมพูชาน่ะทำได้แค่ขายวัตถุดิบให้เมืองไทย และพวกเขาก็เอาไปแต่งตัวเป็นสินค้าแบรนด์ของตัวเอง ส่งออกไปทั่วโลกเลย เรื่องนี้นะครับก็มีการแสดงความเห็นกันต่อนะครับว่า คือถ้าในกัมพูชาขายกันเองนะแล้วไม่ขายให้ไทยเนี่ยตลาดในประเทศล่มสลายแน่นอน ผมมองว่าถึงขั้นนั้นเลยนะ ตลาดในประเทศเรียกว่าราคาตกสังคมรับไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างที่เห็นทุกวันนี้ข้าวราคาตกถ้าไม่ขายให้ไทยนี่แหละคือคำตอบแบบสั้นๆ ชาวนาต้องขายราคาถูกมากๆให้พ่อค้าคนกลาง ไม่มีทุนในการเก็บไม่มีโรงสีคุณภาพพอด้วยซ้ำนะในบางพื้นที่ รายได้หดหนี้สินเพิ่ม สุดท้ายนี่แหละ คือคำตอบว่าทำไมต้องไปที่ไทย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นนะว่า ผมเห็นชาวนาโพสต์ขายข้าวในโซเชียลในราคาเท่ากับค่าโดยสารมอเตอร์ไซค์ไปตลาดด้วยซ้ำ แต่คนซื้อคือพ่อค้าที่จะส่งข้ามพรมแดนให้ไทยต่อไปอยู่ดี โดยมีความเห็นเข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าแต่จากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ขายให้ไทยผมมองว่ากัมพูชาก็น่าจะหาตลาดอื่นเองได้นะ ไปที่จีนไหมหรือว่าแอฟริกา การส่งออกทางอื่นมีเยอะแยะมากมายเลย ไปหาพี่จีนสิ ผมคิดว่าเขาต้องการข้าวแน่นอน โดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นคำตอบว่าทำไมกัมพูชาต้องยอมรับความจริง การบุกตลาดใหม่ การไปที่ตลาดใหม่ เขาน่ะต้องใช้มาตรฐานคุณภาพสูงนะ ไหนจะโลจิสติกการขนส่งเครือข่ายการซื้อการขาย คุณภาพสูงคุณคิดว่าข้าวกระสอบในกัมพูชาเนี่ย ไปทำออกมาแบบนั้นไปขายให้จีนได้เลยเหรอ หรือว่าไปขายประเทศที่มาตรฐานสูงกว่านั้นได้เลยเหรอ มันไม่ได้สิ แต่สิ่งที่ไทยทำก็คือพวกเขามีแพคเกจจิ้ง มีมาตรฐานที่ผลิตออกมาเป็นห่อแบบนั้นวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วโลกได้สบายๆ แต่ของเรานะออกมาเป็นกระสอบ มันต้องลงทุนทั้งเวลาแล้วก็เงินเป็นปีๆนะ ผมเชื่อว่าระหว่างทางในชาวนาในกัมพูชาอดทนรอไม่ไหวก่อน หาทางไปขายที่อื่นอยู่ดี เพราะต้องจ่ายค่าปุ๋ยค่าหนี้อะไรต่างๆ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า คือถ้าระบายผ่านไทยมันถูกขัดเนี่ย มันจะเกิดการลักลอบไหม ในอดีตเหมือนกับว่ามันมีการโดยด้วยความเห็นถัดมาครับเข้ามาตอบกลับกันก็บอกว่าคนในเมืองไม่มีวันเข้าใจแต่จะเริ่มเห็นความจริงมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องทำไมต้องขายให้ไทย ผมเคยคิดนะว่าเรื่องขายข้าวให้ไทยเนี่ยเป็นแค่เรื่องของการค้าในสถานการณ์ปกติเฉยๆมันไม่ได้สำคัญอะไร แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าหลายๆคนก็เริ่มจะเห็นแล้วนะว่ามันคือเส้นทางหล่อเลี้ยงของระบบทั้งประเทศเลย คือถ้าเส้นนี้หยุด สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือชาวนาก็จะเดือดร้อนก่อนเลยแหละ แล้วคนในเมืองอย่างเราก็จะโดนตามมาต่ออีกที เพราะราคาข้าวในประเทศมันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหมือน roller coaster มันอาจจะลงนะด้วยซ้ำแต่ปัญหาที่ตลกร้ายก็คือพอเรามีข้าวเยอะเข้า แต่กลายเป็นว่าข้าวที่มีของเราน่ะมันไม่ได้แปรรูปให้เป็นเงินได้โดยทันทีเฉย นั่นจึงทำให้เราจะต้องง้อขายให้ไทยอยู่ เพื่อให้มีที่ไป ไทยก็เอาไปแต่งหน้าทำผมใส่ชุดสวยนี่ก็เปรียบเปรยนะครับว่าเหมือนว่าไปทำแพ็กเกจทำซอง ส่งออกต่อสุดท้ายชื่อเสียงก็เป็นของไทยอยู่เหมือนเดิม แต่นั่นคือเหตุผลที่จะต้องง้อขายข้าวให้ไทย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า เรื่องนี้ถึงคนในเมืองจะไม่เข้าใจนะ แต่คนที่เป็นชาวนาเนี่ยรู้ดีนะ ข้าวเปลือกมันเหมือนแบบ อ่ายังไปต่อไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคนเลี้ยงต่อดีๆทำต่อดีๆ มันก็จะป่วย ก็คือเก็บไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ข้าวถ้าเก็บไว้นานมันก็ชื้นมันขึ้นราคุณภาพตกราคาตก แล้วทีนี้นะหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาไม่ได้มีโรงสีดีๆเองเลยนะ มันก็ต้องขายให้คนที่เขาพร้อม ถ้าไม่มีไทยรับไปก่อน เราก็ต้องขายให้พ่อค้าคนกลางในประเทศนี่แหละ หรือไม่ก็พ่อค้าบางทีนะ ในบางสถานการณ์เนี่ย กดราคาชาวนาจนแทบจะไม่มีเงินซื้อน้ำมันกลับบ้านเติมน้ำมันกลับบ้านเลย ปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศแต่บางฤดูต้องยืมเงินด้วยซ้ำเพื่อมาซื้อข้าวสารกลับมากินเองด้วย ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ระบบนะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนกลางที่เดินเรื่องการขนส่งการส่งของไปขาย แล้วจริงๆนะมันรับความเสี่ยงด้วยนะ ใช่อยู่ที่ คนที่เป็นคนกลางนะส่งออกส่งต่อไปที่พ่อค้าทางฝั่งไทย มันใช่ที่หลายๆคนได้กำไรจากการเป็นส่งส่วนตรงกลางตรงนี้เนี่ย ถ้าพวกผมไม่รับซื้อชาวนาจะขายให้ใคร ขายให้คนที่ไหน อย่าทำเป็นโลกสวยเลย ใครจะรับเก็บแทน แค่จะเก็บเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเก็บที่ไหนกันในกัมพูชา ความเห็นต่อมาครับบอกว่าปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องขายให้ไทยหรือไม่ขายให้ไทย ปัญหาก็คือในกัมพูชาเราไม่มีอำนาจต่อรอง value chain เลย เราขายข้าวในรูปแบบของวัตถุดิบด้วยซ้ำอะนะ แต่ไทยน่ะเอาไปทำต่อขายในรูปของสินค้าแบรนด์ตรายี่ห้อสินค้าแม้กระทั่งข้าวเขายังมีตรายี่ห้อเลยคุณ เราขายกันแบบกิโลขายข้าวนะ แต่ว่าทางฝั่งไทยเขาขายภาพลักษณ์คุณภาพมาตรฐานเครือข่ายลูกค้า นี่คือเรื่องจริงเชิงโครงสร้างเลย ประเทศกัมพูชาน่ะผลิตอาหารได้ แต่มูลค่าอาหาร ในโต๊ะหรูๆร้านหรูๆในพนมเปญกลับไปอยู่ในกระเป๋าของโรงสีแบรนด์ต่างประเทศหรือว่าแบรนด์ไทยด้วยซ้ำ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า เวลาภาครัฐบอกว่าจะยกระดับการเกษตรในส่วนใหญ่ มันจะหมายถึงการพูดถึงภาพในเมืองดึงบริษัทต่างชาติมาแต่ไม่ได้ลงไป แก้เรื่องสำคัญที่สุดอย่างเช่นทุนหมุนเวียนให้ชาวนาในชนบทโรงสีมาตรฐานในชนบทยังไม่มีเลยบางที ระบบการเก็บรักษา การรวมกลุ่มสหกรณ์การเข้าถึงตลาดส่งออกโดยตรง มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าในกัมพูชาชาวนาต้องยอมรับระบบเดิมกินส่วนแบ่งนี่ไม่ใช่เรื่องขายให้ไทยเพราะว่าเลือกไม่ได้นะแต่มันเป็นเพราะว่าขายให้ไทยเพราะไม่มีเครื่องมือที่จะทำต่อเอง คนในเมืองไม่เคยลงนาแต่ว่าพวกเขาก็พูดถึงเรื่องนี้แบบไม่เข้าใจมากที่สุด ในมุมมองเพื่อนบ้านคนถัดมานะครับก็บอกว่าประเทศเขาน่ะเขาก็ยืนยันนะครับว่าเรามีข้าวเยอะมากเลยกัมพูชามีข้าวเยอะมาก ชาวโลกเขาก็เห็นกันมากมายเต็มไปหมดนะว่าเราควรจะส่งออกไหม แต่ประเทศเราพูดถึงการส่งออกกันเหรอ มันก็ต้องส่งให้ข้างบ้านช่วยสี แล้วก็ช่วยบรรจุแล้วก็ช่วยหาคนซื้อให้ นี่แหละโมเดลในการส่งต่อมันเป็นอย่างนี้เลยมันเป็นตามขั้นตอนแบบนี้ ทั่วโลกไม่ได้โผล่มาหาที่กัมพูชาแล้วก็เอาข้าวของเราไปขาย เราจะไปยังไงก่อนเราจะส่งไปทางเรือส่งไปทางบกมันต้องเชื่อมโยงผ่านไทยอยู่ดีอะนะ ประเทศของเราโอ้โหอย่าอย่าเพิ่งตลกนะเรากำลังจริงจังอยู่ เราน่ะพยายามหาคนช่วยซื้อแล้วแหละแต่กลายเป็นว่าไปทางไทยมันดูเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว ความเห็นต่อมาครับบอกว่า บางทีผมก็อยากเลิกทำนาไปทำงานเมืองนะแต่พ่อแม่แก่แล้วก็ทิ้งไม่ได้ ตอนดูโฆษณาในทีวีเกี่ยวกับความภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรกรโอ้โหผมแทบจะร้องไห้เพราะว่ามันสวยเกินจริง ในฟีดโฆษณาเราคือฮีโร่แต่ว่าในตลาดจริงเราเป็นแค่คนที่ต้องขายข้าวให้ใครก็ได้ที่เขารับซื้อ แม้จะถูกกดราคาก็ตามอ่ะนะ ความเห็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็พูดในลักษณะที่แบบว่าไทยทำได้แต่ทำไมกัมพูชาทำไม่ได้แค่เรื่องข้าวเฉยๆนะฮะ โดยเรื่องนี้ก็มีคนบอกนะฮะว่ามันต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าไทยค่อนข้างจะเก่งเรื่องของการสร้างระบบให้ผลผลิตมีคุณภาพมีคุณภาพดูมีคุณภาพมีมูลค่า คือเหมือนว่าไทยไม่ได้ชนะตรงปริมาณผลผลิตอย่างเดียวแต่ว่าไทยชนะตรงที่ทางฝั่งนั้นมีโรงสีมาตรฐานหลายระดับมาก ระบบตรวจคุณภาพการขึ้นทะเบียนพันธุ์ข้าวตราสินค้าท่าเรือโลจิสติก พ่อค้าที่เชื่อมคู่ค้าจากทั่วโลกพูดง่ายๆคือทางฝั่งนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ขายแค่ข้าวแล้วแต่มีวิธีทางความเชื่อใจคุณภาพภาพลักษณ์ของประเทศด้วย แต่ของเรากัมพูชามันขายข้าวแบบขายข้าวจริงๆคือตัวข้าวเลยอะ แบบที่ยังเป็นของดิบเลย มันเหมือนเราเอาผ้าไหมไปขายเป็นผืนแต่ไทยเอาผ้าไหมไปตัดเป็นชุดออกมา ไทยเอาไปต่อยอดจนเป็นชุดที่ออกงานได้สบายๆเลยแล้วก็ขายในความเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงขึ้น เราผลิตได้แต่เราดันไม่รู้วิธีนี่แหละคือปัญหา ความเห็นของอีกคนนะฮะบอกว่าผมไม่ได้อคตินะแต่ต้องพูดตรงๆว่า ทางฝั่งไทยเนี่ยลงทุนกับเกษตรมาเป็นสิบสิบปีต่างจากกัมพูชาหลายสิบปีเลย ตั้งแต่พัฒนาพันธุ์ทำระบบชลประทานตั้งสหกรณ์โรงสีและภาครัฐก็สนับสนุนมากกว่าด้วยจนเกษตรเป็นอุตสาหกรรมได้จริง แต่ของเรากัมพูชาเกษตรยังเป็นความพยายามระดับครอบครัวอยู่เลย ก็แล้วแต่แต่ละครอบครัวนะเราผลิตด้วยแรงเขาผลิตด้วยระบบ นี่คือสาเหตุที่ไทยซื้อข้าวเราไปแล้วก็แปรรูปได้กำไรงาม แล้วมันไม่ใช่เรื่องเอาเปรียบอะไรกันหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่ทางฝั่งนั้นวิ่งมาก่อนอย่างเนิ่นนานพูดง่ายๆคือสนามแข่งมันอยู่สนามเดียวกันด้วยซ้ำ แต่เขามีรองเท้าวิ่งแล้วเรายังมีรองเท้าแตะอยู่เลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าผมค่อนข้างไม่ชอบนะเวลาที่ข้าวของเราไปติดแบรนด์ไทย แต่ทีนี้นะ เหมือนกับว่าไทยเอาไปคัดเกรดต่อด้วยหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เป็นส่วนเสริมแต่ว่า เพียงแค่เขาเอาไปคัดเกรดเขาก็ไปติดแบรนด์ไทยขายดิบขายดีได้กำไรในระดับที่สูงกว่าแล้ว เรื่องนี้ก็มีคนมาให้ความเห็นนะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่คัดเกรดแล้วก็จบตรงนั้นขายได้แพงขึ้นอย่างเดียวสิ แต่ทางฝั่งนั้นมันมีเรื่องของการผสมเมล็ดให้มาตรฐานด้วยมันมีรายละเอียดที่ลงลึกมากกว่าคัดเกรด ที่ยากกว่านั้นก็คือการหาคู่ค้าต่างประเทศ คุณคิดว่าธุรกิจในกัมพูชาหรือแม้แต่เอากัมพูชาทั้งหมดเลยเนี่ยไปหาคู่ค้าต่างประเทศได้แบบไทยเนี่ยมันจะทำได้ไหมล่ะมันไม่ได้มันเป็นความน่าเชื่อถือในตลาดยุโรปและอเมริกาด้วยที่ไทยก็มีเหนือกว่า พวกเราในกัมพูชาชาวนาทำนาเก่งนะแต่ว่า คือเราไม่ได้มีเงินมีเวลาไปทำทุกขั้นตอนโดยประเทศประเทศเดียวขนาดนั้น บ้านเราไม่ได้มีระบบรองรับที่จะทำให้ถึงขั้นเป็นอุตสาหกรรมห่วงโซ่อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเห็นไทยเอาข้าวของเราไปต่อยอดผมไม่ได้โมโหนะแต่ผมเจ็บใจหน่อยๆเพราะว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าคนของเราไม่ได้สร้างระบบให้มันเกิด ความเห็นต่อมาครับบอกว่าถ้าเปรียบเป็นหนังนะเรื่องนี้กัมพูชาเหมือนเป็นนักกีฬาที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์เหมือนกันแต่ว่าไม่มีโค้ชนี่แหละคือคำตอบ แต่ว่าไทยคือนักกีฬาที่สามารถซ้อมหนักได้จนได้เข้าทีมชาติแล้วก็มีสปอนเซอร์แล้วก็สามารถออกสื่อได้ตลอดเวลานี่คือความต่าง สุดท้ายทั้งโลกเขาจำชื่อใครแน่นอนเขาจำชื่อคนที่อยู่บนเวทีไม่ใช่คนที่วิ่งอยู่ข้างหลัง ปัญหาก็คือเราไม่ได้แพ้เพราะเราอ่อนแอกว่าแต่เราแพ้เพราะเราไม่มีเวทีเลย แล้วเราก็ไม่มีคนเปิดไฟให้กับเราโดดเด่นด้วย ในเรื่องของข้าวก็โดยเช่นกันนะ บางคนนะครับก็บอกว่าอย่าไปโทษไทยเลยบางคนไปพูดเหมือนกับว่าไทยไปเอาเปรียบโอ้ยมันไม่ใช่ไงเพราะระบบเขาเราไปพึ่งพาด้วยซ้ำนะเรื่องนี้ คุณลองต้องคิดต่ออีกทีนะว่าผลิตข้าวได้เยอะขนาดนี้มันยังมีที่ขายเพราะไทย นี่แหละ และถ้าไม่ขายเพราะไทยผลิตข้าวมามันล้นราคามันตกอันนี้เอาไปยังไงต่อนี่แหละคือปัญหาที่กำลังเจอ ผมรู้สึกว่าทางฝั่งนั้นเขาใช้สิ่งที่เขามีอย่างฉลาดมากเราต่างหากที่ยังไม่ค่อยยอมรับกันว่าไม่มีระบบจริงๆตั้งแต่ตอนข้าวออกจากนาด้วยซ้ำเราต้องการโรงสีระดับจังหวัดที่มีอย่างทั่วถึงควบคุมคุณภาพได้กลไกการเก็บสินค้า คือไม่ให้ข้าวเสียระบบรวมกลุ่มเจรจากับต่างประเทศ ทุนให้กับชาวนาได้ตัดสินใจได้ไม่ต้องรีบขายตอนราคาตก นี่ไม่ใช่ความผิดของชาวนาเลยแต่เป็นความจริงที่เรากำลังเจอ โดยในเรื่องปิดท้ายนะครับก็มีการพูดถึงกันต่อนะว่าทำไมในไทยแม้แต่ระดับอำเภอนะครับไม่ใช่ตัวจังหวัดเลยยังมีโรงสีได้แต่ทำไม ในกัมพูชาระดับจังหวัดแล้วบางจังหวัดก็ยังไม่ได้ถึงขั้นมีให้ทั่วถึงเลย เรื่องนี้นะครับก็มีการแสดงความเห็นกันนะฮะว่า มันเป็นเรื่องของโครงสร้างที่ดินที่ต่างกันมาตั้งแต่ต้นในกัมพูชาเนี่ยที่ดินมันถูกกระจุกตัวหลังยุคที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่ได้มีทุนเริ่มต้นตนเองทีนี้การสีข้าวมันก็เลยกลายเป็นธุรกิจของกลุ่มทุนใหญ่ในบ้านเราแต่ว่าพอเป็นทางฝั่งไทย กลุ่มทุนที่ลองลองลงมาเนี่ยหรือว่าคนที่พอมีกระตังสักหน่อยก็สามารถที่จะทำได้นะโรงสี ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับเขาใหญ่เห็นภาพเลยว่าเขาเคยเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์หรือแม้กระทั่งจังหวัดเล็กๆในแถบชายแดน โดยเขาบอกว่าทางฝั่งไทยเนี่ย ชาวนาผู้รับจ้างสีข้าวโรงสีท้องถิ่น มันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าในกัมพูชามันต้องเป็นในเมืองใหญ่สักหน่อย มันมีตั้งแต่ชาวบ้านที่เขารวมตัวตั้งกันเป็นกลุ่มสหกรณ์เลยแล้วคือมีโรงสีตั้งแต่อันนั้นคือระดับเล็กๆแล้วคือรวมกลุ่มแบบนั้นได้ พอรวมกันได้ก็มีทุนโรงสีเกิดขึ้นได้ในระดับท้องถิ่นเลยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวจังหวัด ถึงแม้จะมีพ่อค้าคนกลางแต่ว่าระบบมันจะยังกระจายในวงกว้างมากกว่า ทีนี้น่ะ ของเรามันก็เป็นลักษณะที่ต่างมันต้องเป็นคนที่มีกระตังแบบมีกระตังจริงๆมันไม่ใช่แค่รวมกลุ่มกันระดับชาวบ้านหรือคนมีเงินในระดับท้องถิ่นเท่านั้น ทีนี้น่ะชาวนาในกัมพูชาปลูกข้าวก็เลยกลายไม่มีเครื่องสีแบบที่เห็นนี่แหละต้องขนไปให้โรงสีใหญ่โรงสีใหญ่ส่งออกไปขายให้ไทยวนไป คนเมืองกัมพูชาก็ไปซื้อข้าวถุงบางทีนำเข้าจากไทยอีกทีด้วยซ้ำนะ คือส่งออกไปแล้วซื้อกลับมาในรูปแบบแพ็กเกจสวยๆนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเปิดมุมมองให้กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ จากความคิดเห็นเรื่องราวมุมมองจากทางเพื่อนบ้านที่ผมเอามาสรุปเรียบเรียงนั่งเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นด้วยนะฮะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ